วิสาหกิจชุมชนขุนงาวฟาร์มตั้งอยู่เลขที่ 102/4 บ้านผาแดงหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านร้อง อำเภองาว จังหวัดลำปาง เป็นหนึ่งในวิสาหกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จ จากการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงาน สมาชิกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร เป็นอาชีพหลักใช้วิถีการดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาตนเอง ในส่วนภาคการส่งเสริมการเกษตรถือว่ามีการร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผน การดำเนินงานมีการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ และภาคประชาชน เป็นความร่วมมือกันเพื่อลดรายจ่ายและสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 9 ราย โดยมีนายมัคควานเวียงนาคเป็นประธานและเป็นผู้ประสานงานของกลุ่ม กิจกรรมด้านการผลิตและสินค้าของกลุ่ม 1. กิจกรรมผลิตก้อนเห็ดและดอกเห็ดสด เช่นเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนู เห็ดขอนขาวและเห็ดหอม 2. กิจกรรมด้านการแปรรูปได้แก่ชาขิงชาตะไคร้ใบเตยขิงอบแห้ง เห็ดฝอยเห็ดสามรสข้าวเกรียบเห็ดและหน่อไม้โดง 3. กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์และแมลงเศรษฐกิจเช่นการเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโกร่งสดิ้งและการเลี้ยงสุกร และ 4. กิจกรรมการปลูกพืชอินทรีย์เช่นผักอินทรีย์มะเขือเทศราชินี และถั่วดาวอินคา จำหน่ายสินค้าผ่านพ่อค้าคนกลางและช่องทางออนไลน์ โดยมีรายได้อยู่ที่ 30,000 บาทต่อเดือน ผลผลิตที่ประสบความสำเร็จ 1. การผลิตก้อนเห็ดคุณภาพ ซึ่งผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพ โดยได้รับความนิยมจากลูกค้าประจำกลุ่ม โดยลูกค้าที่ได้นำก้อนเห็ดไปเปิดดอกได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีว่าดอกออกดีและเก็บได้นาน 2. จิ้งหรีดอบแห้งโดยเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นของโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก หลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ BCG โดยมียอดขายที่ดีในตลาดออนไลน์ต่อยอดการผลิตการจ้างงานในชุมชน 2. ผลผลิตที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่ได้รับการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาในหลายมิติ โรงเรือนเห็ดอัจฉริยะเป็นโรงเรือนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิ และความชื้นแบบอัตโนมัติ และมีการให้น้ำโดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์สามารถผลิตดอกเห็ดได้ตลอดทั้งปี 3. ผลผลิตที่ต้องการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม ต้องการปรับปรุงต่อยอดในส่วนโรงเรือนของแปลงผัก ที่จะทำเป็นสวนผักอินทรีย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าไปสู่ตลาดของเกษตรอินทรีย์ บทบาทของกรมส่งเสริมการเกษตรในการเข้าไปพัฒนา สำนักงานเกษตรอำเภองาวทำหน้าที่ส่งเสริมการรวมกลุ่มจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนติดตามแลกเปลี่ยน เรียนรู้ระหว่างกลุ่มเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่สนับสนุนให้ประธานกลุ่มเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ เพื่อเชื่อมโยงและสร้างเครือข่าย อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนในการส่งเสริมนวัตกรรมการผลิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เชิญชวนเกษตรกรผู้สนใจโดยต้องมีใจรักมีความขยันอดทนหมั่นเพียรและสามารถบริหารจัดการเวลาได้